ใครก็ตามที่อยากเข้ามาทำออนไลน์ ไม่ว่าคุณจะเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ คุณจะมาสร้างตัวตน คุณจะมาขายความรู้ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำแน่ๆ คือการทำคอนเทนต์ แล้ววันนี้ผมจะมาบอกวิธีการว่าคุณจะสามารถคิด 100 คอนเทนต์ได้ยังไง ภายในเวลาแค่ 10 นาที บางคนฟังคำนี้เลยเนี่ยเวอร์หรือเปล่า มาดูว่าเวอร์ไหมนะครับ อาจจะเวอร์ก็ได้นะ <laughs> พูดกันจริงๆ อาจจะเวอร์ก็ได้ แต่ประเด็นสำคัญหลายคนยังติดปัญหาในเรื่องการคิดคอนเทนต์ไม่ออก มีใครบ้างที่ไม่รู้ว่าจะคิดคอนเทนต์ยังไง ตัวผมเองเนี่ยมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องคอนเทนต์มาเยอะมากนะครับ ถึงขั้นที่มีลูกศิษย์หรือคนที่มาดูไลฟ์สดพูดว่าผมคือเจ้าพ่อมาเฟียคอนเทนต์ แล้ววันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการที่คุณสามารถทำได้ ไม่ว่าต่อให้คุณจะเป็นคนที่แบบสมองตัน คุณจะเป็นคนที่คิดไม่ออก คุณจะเป็นคนที่ไม่รู้จะเริ่มยังไง คุณเป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองคิดไม่เก่ง ไม่มีความคิดตัวเองไม่ฉลาด ผมจะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่า คุณสามารถทำได้ไม่ว่าคุณจะอยู่ในเงื่อนไขไหนก็ตาม โอเคไหมครับ และผมเนี่ย จะหาวิธีการที่ง่ายที่สุด มาให้คุณรู้ว่าคุณสามารถทำได้ บางคนบอกว่าเควิน เวลาที่เราจะมาคิดคอนเทนต์เนี่ย มันเป็นอะไรก็ตามที่เสียเวลามากๆ พี่รู้สึกเสียเวลากับตรงนี้มากๆ บางครั้งมันอาจจะเป็นแค่เพราะว่าคุณยังไม่เจอวิธีการที่ใช่ แล้วคุณรู้ไหมว่าวิธีการที่ผมจะบอกคุณวันนี้คือวิธีการที่ ผมคิดขึ้นมาเองนะครับ ต้องพูดเลยก่อน <laughs> เผื่อมีบางคนเอาไปใช้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ใครจะเอาไปสอนต่อได้หมด แต่ประเด็นสำคัญคือผม ดัดแปลงมาจากหนังสือเล่มนึงที่ผมอ่าน ซึ่งเล่มนั้นไม่เกี่ยวกับคอนเทนต์เลย แต่เดี๋ยวผมจะบอกว่าวิธีการนี้ทำยังไง และผมบอกคุณได้เลยว่าจากประสบการณ์ผมที่ผมเอาเทคนิคนี้มาสอนลูกศิษย์ผมหลายๆคน เขาสามารถคิดคอนเทนต์ได้เป็น 10 คอนเทนต์ภายในเวลาแค่แป๊บเดียวเท่านั้น
ครับ
ครับผม
ที่มาเรียนก็คืออยากต่อยอดครับอีก part ของธุรกิจเกี่ยวกับพวกสุขภาพครับแล้วก็การออกกำลังกายนะครับ เพราะว่าตัวเองครับเป็นคนที่ลดยากนะครับลดมา10โลครับใน3เดือนก็เลยคิดว่าอยากเอาแนวคิดนะครับมาส่งต่อแล้วก็ต่อยอดให้นะครับ ซึ่งตอนนี้ครับที่มาเรียน TikTok แบบจับมือทำเพราะว่า มันแบบจับต้นชนปลายไม่ถูกมีแบบหลากหลายแนวเหลือเกินเนี่ยครับซึ่ง
อ๋อ คือเราไม่รู้จะทำยังไงดี
ใช่ ซึ่งเมื่อวานเองครับก็ได้ลองถ่ายคลิปก็
ครับผม เป็นยังไงครับ
มัน <laughs> ตื่นเต้นแล้วก็พอทำจริงๆก็มันก็ไม่ได้มีอะไรก็เหมือนพูดปกติกับเพื่อนทั่วไปอย่างเงี้ยครับ ใช่พอคือตอนพูดเราไม่ได้ตื่นเต้นแค่มันต้องรู้หลักการนะครับของเมื่อวานที่เราได้ที่ครูเควินได้สอนไปนะครับ ซึ่งหลักการเนี่ยครับข้อดีคือมันทำให้เราต่อยอดคอนเทนต์ครับได้หลากหลายแบบไม่มีวันตันนะครับผมใช่ซึ่งตรงนี้ครับมันเป็นประโยชน์มากๆเลย
ครับผม ซึ่งเมื่อวานผมสอนไปแค่2เทคนิคใช่ไหมครับ วิธีคิดคอนเทนต์
ใช่
แต่ละคนได้กันกี่คอนเทนต์ครับ
เป็น10เลย
เกินเป็น10เลยใช่ไหมครับ
ใช่
เนี่ยครับคือประเด็นสำคัญบางทีเราแค่ไม่รู้เท่านั้นเองว่าวิธีการมันจะทำยังไง แต่ถ้าสมมติเรารู้แล้วเราก็จะอ๋อโอเคเป็นแบบนี้แล้วเราก็สามารถไปต่อยอดได้อะไรอย่างนี้ครับ โอเคสวัสดีคุณเปรมสุดาด้วยนะครับมีใครเข้ามาอีกบ้างทักทายกันเข้ามา ปัญหาแรกสุดที่คน เวลาที่จะเข้ามาทำออนไลน์มาเจอเยอะมากผมพูดอันนี้นิดนึงก่อนนะก่อนเข้าเรื่อง หลายคนที่เป็นตัวแทนสินค้าเนี่ยตัวแทน มีเยอะมากถูกไหมคนที่เป็นตัวแทนสินค้า แล้วเรามักจะรู้สึกว่า เวลาที่เรามาทำตัวแทนเนี่ยมันมีโพสต์ขายมีสคริปต์ขายที่เขาให้เรามาสำเร็จรูปอยู่แล้วแต่ผมบอกคุณได้เลยนะไม่ว่ายังไงก็ตาม สิ่งที่คุณจำเป็นจะต้องทำเองคือคอนเทนต์ของคุณ มันเดี๋ยวอาจพูดทีละอย่างแล้วเดี๋ยวพูดเยอะคนจะงง ประเด็นสำคัญก็คือว่าโอเคโพสต์ขายสินค้ามันอาจจะมีแล้วแต่สิ่งที่คุณจำเป็นต้องทำไม่ว่าคุณจะออกกล้องหรือไม่ออกกล้องคือคุณจำเป็นจะต้องทำคอนเทนต์เองคุณจะต้องเรียนรู้คอนเทนต์เองเพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าใจเรื่องคอนเทนต์คุณรู้วิธีการคิดคุณรู้วิธีการนำเสนอมันจะทำให้คุณโดดเด่นแตกต่างจากตัวแทนคนอื่น เข้าใจไหม นี่คือเรื่องที่สำคัญมาก นะครับอันนั้นเป็นประเด็นหนึ่งแล้วกันสำหรับใครก็ตามที่เป็นตัวแทนสินค้านะครับ ไม่ว่าคุณจะขายสินค้าอะไรคุณต้องทำคอนเทนต์ให้เป็น วิธีการที่ดูง่ายที่สุด ว่าเรื่องนี้มันสำคัญมากพอที่คุณจะให้ค่าหรือเปล่าคือคุณดูสิว่าโค้ชครูที่มาสอนทำออนไลน์ไม่ว่าใคร มีใครบ้างไม่พูดเรื่องคอนเทนต์ อย่างน้อยที่สุดนะผมไม่การันตีทุกคนหรอกแต่ผมบอกคุณได้เลยว่าคำนึงที่ผมได้ยินเยอะมากและผมคิดว่าคุณเคยได้ยินเยอะมากไม่ว่าจะโค้ชครูคนไหน อย่างน้อยครั้งหนึ่งในชีวิตที่เขามาทำคลิปหรือไลฟ์สดเขาต้องเคยพูดว่าคอนเทนต์คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เข้าใจไหม และสิ่งที่ผมจะบอกคุณก็คือว่า คำคือสิ่งที่สำคัญที่สุดในการทำคอนเทนต์ อันนั้นอีกประเด็นหนึ่งแต่ผมจะมาสอนคิดคอนเทนต์ก่อนละกัน ว่าจะต้องมีวิธีการทำคอนเทนต์ยังไง นะครับ วิธีการนี้ใครก็ตามที่คอนเทนต์ตันคิดคอนเทนต์ไม่ออกแล้วพี่ไม่รู้จะโพสต์อะไรพี่ไม่รู้จะทำยังไงมันน่าสนใจ ผมมีการคิดคอนเทนต์ที่เรียกว่าการ ตั้งคำถามนะครับการคิดคอนเทนต์แบบตั้งคำถาม ปกติแล้วต้องถามแบบนี้ก่อนว่าคนส่วนใหญ่คิดคอนเทนต์ยังไง ก็ไม่คิดยังไงพี่ก็ <laughs> พี่คิดยังไงพี่ก็นั่งโอเคถ้าพี่มีไอเดียอะไรพี่ก็ปิ้งแวบขึ้นมานึกออกไหม แต่ผมจะเล่าให้ทุกคนฟังนะครับว่า เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณเข้าใจหลักการการทำงานสมองของคน คุณสามารถใช้สิ่งนั้นให้เป็นประโยชน์ได้ และหลักการทำงาน ของสมองคนอย่างหนึ่งคือ สมองมนุษย์ถูกออกแบบขึ้นมา เพื่อหาคำตอบ ถ้าสมมติวันนี้ผมถามคุณว่า คุณ ตอนนี้ผมใส่เสื้อสีอะไร ผมบอกว่าคุณห้ามตอบนะไม่ว่าคุณจะตอบในใจหรือตอบนอกใจตอบยังไงก็ตามคุณห้ามตอบ คุณห้ามตัวเองได้ไหมไม่ได้เพราะเมื่อไหร่ก็ตามที่ผมถามว่าผมใส่เสื้อสีอะไร คุณก็คิดขึ้นมาแบบในหัวว่าสีแดง คุณวันนี้คุณมาดูไลฟ์สดเควินหล่อไหมหล่ออันนี้กวนตีนนิดหน่อยนะครับ แต่ว่า คือคุณเข้าใจไหมว่าสมองคุณมันจะตอบออกมาทันทีเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นวิธีการที่คุณสามารถคิดคอนเทนต์ได้คือ ให้คุณเริ่มต้นจากการตั้งคำถามอะไรบางอย่าง ฟังดีๆนะ คุณเริ่มต้นจากการตั้งคำถามอะไรบางอย่างเกี่ยวกับสินค้าและบริการที่คุณจะมานำเสนอผู้คน ผมอยากให้ทุกคนยกตัวอย่างนะทุกคนที่พิมพ์เข้ามาตอนนี้ว่าคุณขายอะไรหรือว่าแค่มาส่อง แค่มาส่องตอนนี้พี่ยังไม่รู้ว่าพี่จะทำอะไรเลยหรือว่ายังไงหรือว่าคุณขายอะไรแล้วนะ คอมเมนต์เข้ามานะครับ feel free มาคุยกันได้ คุณต้องเริ่มต้นจากการตั้งคำถาม ถ้าคุณคิดประโยคคำถาม1ประโยคคำถามออก คุณได้1คอนเทนต์ละ บางทีผมพูดแบบนี้คนไม่เชื่อนะแต่ผมจะพิสูจน์ให้คุณดู และผมบอกคุณได้เลยว่านี่คือวิธีการคิดคอนเทนต์ที่ง่ายที่สุดที่ผมเคยเจอมา คุณเริ่มต้นจากคำถามอะไรบางอย่าง เช่นสมมติวันนี้ ผมจะขาย ทิชชู่ แค่นี้เลย ถ้าสมมติผมตั้งคำถามเกี่ยวกับทิชชู่ขึ้นมาผมแค่ตั้งคำถามว่า ทิชชู่ทำจากอะไรสมมติผมเป็นเด็กป .2 ที่ผมไม่รู้เลยว่าทิชชู่ทำมาจากอะไรนะครับ ผมถามตัวเองง่ายๆแค่นี้ว่าทิชชู่ทำมาจากอะไร นี่คือหนึ่งคำถามไหม หนึ่งประโยคคำถามไหมใช่ นี่คือหนึ่งประโยคคำถามแล้วนะ ทิชชู่ทำมาจากอะไร แล้วคำถามก็คือว่าเควินพี่ตั้งคำถามมาแล้วเกี่ยวกับทิชชู่ ทิชชู่ทำมาจากอะไร แล้วมีอะไรอีก ลองคอมเมนต์มาดู คุณคิดว่ามันมีอะไรอีกบ้าง ทิชชู่เนี่ยมันมีจำนวนเท่าไหร่ห่อหนึ่งมีจำนวนเท่าไหร่อันนี้คือประโยคคำถามไหมใช่ ผมคิดว่าทุกคนน่าจะเข้าใจนะว่าประโยคคำถามคืออะไรนะครับคือมัน คุณเข้าใจอยู่แล้วใช่ไหมประโยคคำถามคืออะไร หรือว่ามีวิธีการเลือกทิชชู่ยังไงว่าอันไหนคุณภาพดีหรืออันไหนคุณภาพไม่ดีนี่คือประโยคคำถามไหมใช่ ที่ผมพูดไปเมื่อกี้กี่คำถามแล้ว3ประโยคคำถาม แล้วคุณจะเอาสิ่งนี้มาทำเป็นคอนเทนต์ได้ยังไง คุณได้ประโยคคำถามนะ step แรกสุด step ต่อมา step แรกสุดคือคุณตั้งคำถามถูกไหมหนึ่งคำถาม step ที่2คือ ตอบคำถาม นี่จะจบแล้วนั่นเองจะใกล้ปิดไลฟ์สดแล้ว ตอบคำถามแปลว่าอะไรสมมุติผมบอกว่าตอบคำถามเมื่อกี้ผมตั้งคำถามว่าอะไรผมเลือกมาหนึ่งหัวข้อนะ คือเลือกทิชชู่เลือกยังไง เลือกทิชชู่เนี่ยอันไหนคุณภาพดีราคาเหมาะสมเลือกยังไง ข้อที่2ผมเป็นคนขายแล้วผมต้องตอบได้สิ ผมก็คิดว่า โอเคผมมาตอบดีกว่าว่าเฮ้ยทิชชู่มีทั้งหมด3แบบอันนี้มั่วนะทิชชู่มีทั้งหมด3แบบนะครับทุกคนแบบที่1เป็นแบบนี้แบบที่2แบบนี้แบบที่3เป็นแบบนี้ ใช่ไหมทิชชู่มีทั้งหมด3แบบ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณตั้งคำถามขึ้นมาหนึ่งคำถามแล้วคุณตอบหนึ่งคำถาม คุณได้คอนเทนต์ละ เข้าใจไหม คุณแค่เอาประโยคคำถามของคุณไปตั้งเป็นชื่อคลิปใครที่เรียนมาแล้วคุณรู้ว่าเฮ้ยมันต้องมีการตั้งชื่อคลิปคุณตั้งชื่อคลิปแบบนี้เลย เลือกทิชชู่ยังไงดีอันนี้เอาง่ายๆนะครับยังไม่ลงลึกเลือกทิชชู่ยังไงดีแล้วในคลิปคุณก็อธิบายให้คนฟังหยิบทิชชู่ขึ้นมายกนู่นนี่นั่นหยิบให้คนฟังจบ หรือบางคนบอกว่าอ้าวเควินถ้าพี่ไม่ออกกล้องล่ะถูกไหมบางคนพี่ไม่ออกกล้องพี่อยากเขียนเป็นโพสต์เขียนเป็นรูปภาพแคปชั่นคำคมอะไรต่างๆพี่ทำยังไง คุณก็เอาสิ่งเนี้ยไปเขียนในแคปชั่น เข้าใจไหมและผมบอกคุณได้เลยว่าวิธีการนี้จะทำให้คุณสามารถคิดคอนเทนต์ไปได้เรื่อยๆไม่มีวันสิ้นสุด ไม่มีวันสิ้นสุดเลย ผมยกตัวอย่างให้ทุกคนดู มีอะไรเช่น สมมุติ เหมือนเอาแบบยอดฮิตเลยนะ ของที่คนขายแล้วแบบยอดฮิตสุดๆเลย คอลลาเจน มีใครขายคอลลาเจนบ้าง เควินเป็นแม่ค้าคอลลาเจนเนี่ย จะมาทำคลิปอะไรดี คุณตั้งคำถามเลยมีคำถามอะไรบ้างเกี่ยวกับคอลลาเจนคุณนึกแค่นี้พอนะ1คอลลาเจนเนี่ยมันดีต่อสุขภาพยังไงอันหนึ่งแล้วนะ2นี่คือคิดสดนะครับอาจจะไม่ได้ดีมาก1คือคอลลาเจนดีต่อสุขภาพยังไง2เลือกคอลลาเจนยังไงดี3ทำไมคอลลาเจนถึงต้องมีสีแดงและสีชมพูคอลลาเจนส่วนใหญ่ทำไมต้องมีสีนั้นถูกไหม4คอลลาเจนเนี่ยมันดีกว่าอาหารเสริมตัวอื่นยังไง5คอลลาเจนถ้าไม่กินร่างกายผลิตเองได้ไหม6เนี่ยประมาณนี้ผมพูดไปทั้งหมดประมาณ5อันใช่ไหม คุณแค่เอาทั้ง5ประเด็นนี้ ไปตอบคำถาม แล้วอันนี้คือผมมาเคยไปช่วยสอนใช่ไหมครับแล้วมีลูกศิษย์ถามผมเรื่องนี้ผมก็เลยจะมาพูดให้ทุกคนฟังเคลียร์ๆว่าเวลาคุณพูด1คลิปหรือคุณจะเขียนโพสต์1โพสต์มันต้องมีประเด็นเดียวเท่านั้น ย้ำนะมันต้องมีประเด็นเดียวเท่านั้น หมายความว่าถ้าสมมติว่าประเด็นนี้คุณกำลังพูดว่าทำไมคอลลาเจนถึงมีสีชมพูถึงมีสีแดง ผมก็อยากรู้เนี่ยนี่ขนาดพูดไปพูดมาผมอยากรู้เลยทำไมคอลลาเจนมีสีแดง คลิปนั้นเนื้อหาไม่ว่าคุณพูดอะไรก็ตามคุณต้องตอบแค่ประเด็นนี้ประเด็นเดียวอย่าไปหลายประเด็น คนเข้าใจผิดเรื่องนี้เยอะมากเพราะว่าคือธรรมชาติของคนเวลาพูดอะคุณเขาจะพูดไปเรื่อยๆนึกออกไหมซึ่งมันปกตินะครับคนจะพูดไปเรื่อยๆพูดพูดพูดเดี๋ยวพูดนู่นออกนี่พูดนี่ออกนั่นแล้วสุดท้ายจบไม่ลงสุดท้ายก็คิดว่าเอ๊ะ กูมาถึงตรงไหนแล้วเนี่ยของสิ่งที่พูดอยู่นึกออกไหมแต่ประเด็นสำคัญคือ1คลิปวิดีโอหรือ1โพสต์คุณต้องมีแค่ประเด็นเดียวถ้าคุณตอบคนเสร็จแล้วว่าทำไมมันถึงมีสีแดง จบ อันอื่นขึ้นเป็นคลิปใหม่ นี่คือหลักการสื่อสารนะคุณ นี่คือหลักการสื่อสารและผมบอกคุณได้เลยว่าถ้าวันนี้นะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครก็ตาม ถ้าคุณใช้วิธีการแบบนี้ คือ1คลิปหรือ1โพสต์ทำแค่1ประเด็นเท่านั้น คุณจะสื่อสารได้ดีกว่าคนส่วนใหญ่ที่ขายสินค้าแบบเดียวกับคุณ คุณจะทำให้ลูกค้าเข้าใจได้มากกว่าคนที่ขายของแบบเดียวกับคุณเพราะคนส่วนใหญ่พูดไปเรื่อยๆคนส่วนใหญ่เขียนไปเรื่อยๆแล้วมันก็ไม่จบ เพราะเขาไม่เข้าใจว่ามันต้องมีโฟกัสเดียว โอเคไหมนี่คือเทคนิคแรกสุดนะครับที่ทุกคนสามารถเอาไปใช้ในการคิดคอนเทนต์ได้และ ผมบอกคุณได้เลยว่า คุณจะสามารถคิดได้เร็วขึ้นถ้าคุณฝึกมากขึ้นเรื่อยๆนะครับจริงๆเทคนิคเนี่ยผมประยุกต์มาจาก ตอนนี้ผมเรียนกับโค้ชคนนึงที่เป็นโค้ช NLP ด้วยที่เขาสอนเกี่ยวกับ การตั้งคำถามในการ coaching คนแต่ว่าอันนั้นอีกประเด็นหนึ่งแล้วกันนะแต่นี่คือเทคนิคที่ทุกคนเอาไปใช้ได้ข้อแรกสุดนะครับการคิดคอนเทนต์แบบตั้งคำถาม มีใครบ้างที่ฟังแล้ว รู้สึกว่าวันนี้พี่จะเอาไปใช้ละประเด็นที่2ที่เป็นแบบประเด็น ยิ่งใหญ่อลังการนะครับคือ ทำยังไง ให้ แตกต่าง มือใหม่ส่วนใหญ่อะงงอยู่กับเรื่องนี้ พี่จะทำยังไงให้พี่แตกต่างพี่รู้สึกว่าพี่ไม่มีอะไรพี่รู้สึกว่าพี่เป็นคนธรรมดาคนหนึ่งพี่ไม่ได้แตกต่างจากคนอื่นเลย หรือบางคนอาจจะคิดในแง่กลับกันว่าพี่รู้นะว่าตัวพี่มีอะไรบางอย่างที่แตกต่างจากคนอื่นพี่รู้ว่าพี่มีอะไรบางอย่างที่คนอื่นทำไม่ได้ แต่พี่ไม่รู้ว่าพี่จะนำเสนอมันออกมาได้ยังไง หรือบางคนประเภทที่3พี่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ พี่แตกต่างแล้วอย่าง เรื่องนี้เรื่องใหญ่มาก คนส่วนใหญ่ไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ตัวเองแตกต่างแล้วอย่าง เพราะคำถามคือ เราจะเอาอะไรเป็นเกณฑ์อะ ว่าตอนนี้เราแตกต่างจากคนอื่นแล้วยัง สำหรับผมผมพูดประเด็นนี้นะ เรื่องนี้ผมยังไม่เคยพูดหน้าเพจแต่ว่าดีมาก เวลาที่เราบอกว่า เราต้องแตกต่างจากคนอื่น แล้วคุณบอกว่าเฮ้ย พี่ไม่รู้ว่าตอนนี้พี่แตกต่างแล้วยังวะ ตอนนี้ผมเริ่มแรกๆผมก็แบบนี้นะเอ๊ะถ้ากูทำอันนี้เนี่ยพูดแบบนี้แตกต่างแล้วยัง ทำไมบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเอ้ย เหมือนเราแตกต่างนะทำไมบางครั้งเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนไม่แตกต่างเลยสรุป <laughs> คุณเข้าใจไหมมันเป็นความงงในตัวเองซึ่งคุณไม่แปลกถ้าคุณเป็นแบบนี้คุณไม่แปลก คุณมีเพื่อนนะครับเยอะมากผมบอกได้เลยนะผมก็เคยเป็นคนนั้น แต่ผมจะบอกทุกคนว่า ความแตกต่าง ไม่ใช่ซ้ายสุดกับขวาสุด คุณฟังคำนี้ดีๆความแตกต่างไม่ใช่ซ้ายสุดกับขวาสุด เวลาที่คนเข้ามาขายสินค้าแบบเดียวคุณเข้ามาสร้างตัวตนแบบเดียวคุณมันไม่ใช่ว่าคนนี้สุดไปทางซ้ายเลยคือคนนี้ไม่แตกต่างเลย เหมือนคนอื่นหมดทุกอย่าง กับสุดไปทางขวาสุดคนนี้โอ้โหแตกต่างมากต่างจนไม่เห็นฝุ่นเลย ต่างจนเป็นอะไรก็ไม่รู้ มันไม่ใช่ขาวกับดำมันไม่ใช่ซ้ายกับขวา แต่ประเด็นสำคัญคือ คุณแตกต่างมาก หรือน้อยแค่ไหน เข้าใจความหมายไหมคุณแตกต่างมากหรือน้อยแค่ไหน มันไม่ใช่ว่าคุณแตกต่างหรือคุณไม่แตกต่างแต่มันมากหรือน้อยแค่ไหนถ้าเป็นกราฟ 100% คุณแตกต่างกี่เปอร์เซ็นต์ และคำถามต่อมาที่สำคัญมากก็คือว่า จะทำยังไงให้เราแตกต่าง เพราะไม่ว่าคุณขายอะไรก็ตาม สิ่งที่คุณขายมีคนขายเหมือนคุณหมดดีไม่ดีบางทีราคาเท่ากันด้วยซ้ำแต่คุณจะแตกต่างได้ยังไง สิ่งที่จะทำให้คุณสามารถแตกต่างได้ผมเล่าเรื่องนึงให้ฟังก่อนนะครับ ตอนที่ผมประกวด การเขียนใช่ไหม ผมส่งประกวดเยอะมากนะครับหลายรางวัลแล้วมันมีรางวัลงานเขียนรางวัลหนึ่งที่เป็นรางวัลระดับประเทศเลยคือคนแข่งกันทั้งประเทศ แล้วอาจารย์ที่ตรวจเรื่องสั้นให้ผมอ่ะ เขาก็เป็นกรรมการคือด้วยความที่เขามีฝีมือมากเขาก็ได้รับเชิญเป็นกรรมการนะครับทุกๆปีอะไรเงี้ย ก็เป็นกรรมการที่ตรวจรางวัลเรื่องสั้นนั้น แล้วเวลาที่ส่งรางวัลไปเวลาที่ส่งประกวด เขาให้กรรมการตรวจเขาจะปิดชื่อ เหมือนตัวผมเนี่ยผมเคยเป็นกรรมการตรวจเรื่องสั้นของชมรมมหาลัยเหมือนกันนะครับเขาจะปิดชื่อทุกคนเลยแล้วเขาจะให้อ่านแค่เนื้อเรื่องนึกออกไหมก็อารมณ์เหมือนกันนะครับก็คือ อาจารย์ผมก็จะเห็นแค่ว่า เรื่องนี้คือเรื่องของใคร แล้วพอเขาตรวจเสร็จปุ๊บเนี่ยแน่นอนผมก็ตกรอบแรกนะครับ เพราะว่า มันโหดอ่ะ <laughs> คือมัน โอ้โห เดี๋ยวเอาเข้าประเด็นดีกว่า <laughs> พูดแล้วไปยาวจริงๆผมคิดว่า มันท้าทายมากนะการเขียนแล้วส่งประกวดแบบนั้นแต่ประเด็นสำคัญก็คือว่าอาจารย์มาบอกผมว่าเควิน ครูอะ รู้เลยว่างานเขียนไหนคืองานของเธอ คุณคิดดูสิว่าเรื่องที่ผมเขียนอ่ะ มันคือเรื่องใหม่ ผมเล่าเรื่องใหม่ ผมไม่เคยให้อาจารย์คนนี้อ่านเรื่องนี้มาก่อน เขาไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นผมหรือเปล่า เพราะมันไม่มีชื่อบอก แล้วมีคนส่งประกวด เป็นร้อยเป็นพันคน ทำไมเขาถึงสามารถบอกได้ว่าอันนี้คืองานเขียนของเควิน เพราะผมมีวิธีการใช้ภาษา วิธีการเขียนวิธีการเล่า ที่แตกต่างจากคนอื่น และนั่นคือสิ่งที่ทำให้เขาจดจำและนึกถึงได้ว่านี่คือผม เหมือนกัน วันนี้ถ้าคุณเข้ามาทำออนไลน์ สิ่งหนึ่งที่จะทำให้คุณแตกต่างจากคนอื่นได้ คือการที่คุณมีสไตล์การสื่อสารคุณมีรูปแบบภาษาแพทเทิร์นภาษาบางอย่าง ที่มันไม่เหมือนคนอื่น บางคนอาจจะถามต่อว่า พี่จะทำแบบนั้นได้ยังไงพี่ไม่ใช่คนพูดเก่งพี่ไม่ใช่คนเขียนเก่ง พี่จะเหมือนคนอื่นได้ยังไงพี่จะแตกต่างจากคนอื่นได้ยังไงในเมื่อ พี่ก็เป็นคนพูดธรรมดา เรากลับมาสู่ การวาดนะครับผมจะวาดให้คุณดูว่า ทำไมคุณถึงรู้สึกว่าตัวคุณอะ เวลาที่มาทำคอนเทนต์แล้วคุณรู้สึกว่าคุณไม่แตกต่างมีใครรู้สึกแบบนี้บ้างยกมือขึ้นนะครับผมจะวาดภาพที่ทำให้คุณเข้าใจแบบทะลุเลยจากแค่การวาดภาพ นี่คือภาพที่1กับภาพที่2นะครับ ภาพที่1กับภาพที่2เนี่ย ข้างในมันเหมือนกันไหม ข้างในไม่เหมือนกัน ข้างในอันแรกสุดคือวงกลม ข้างในอันที่2คือสี่เหลี่ยม แต่ผมถามคุณว่าถ้าสมมติว่าไม่ใช่สี่เหลี่ยม <laughs> เบลอนะครับเบลอ มันคือวงกลมและสามเหลี่ยม คำถามที่ผมจะถามคุณก็คือว่า แล้วถ้าคุณมองสองภาพนี้ มันต้องขยับลงมาอีกนะ แต่ว่าโอเคผมวาดตรงนี้แล้วกัน1กับ2ถ้า ผมถามคุณว่ามองจากภายนอกล่ะ ถ้ามองจากภายนอกคุณว่า ซ้ายกับขวาเนี่ย มันเหมือนกันไหม คอมเมนต์มาคุณว่าถ้ามองจากภายนอก ซ้ายกับขวาเหมือนกันหรือเปล่า ผมบอกคุณได้เลยว่าถ้าคุณมองจากภายนอกซ้ายกับขวา คุณจะมองว่ามันคือสี่เหลี่ยม เหมือนกัน ทำไมคุณถึงถ้าสมมติว่ามันมีวงกลมกับสามเหลี่ยมมันอยู่ในกล่องสี่เหลี่ยมเหมือนกันแล้วคุณมองภายนอก คุณจะรู้สึกว่ามันไม่แตกต่างเพราะมันคือสี่เหลี่ยมเหมือนกัน ประเด็นที่ผมจะบอกทุกคนก็คือว่า เหตุผลหนึ่งที่คุณมีวิธีการใช้ภาษาที่ไม่ต่างจากคนอื่นแล้วเป็นแพทเทิร์น เพราะคุณมีกรอบบางอย่างที่มันล้อมรอบตัวคุณเอง เรื่องนี้คือเรื่องสำคัญมาก และเรื่องนี้อาจจะเปลี่ยนความคิดของใครไปเลยหลายคนณวันนี้ คุณมีกรอบบางอย่างที่มันล้อมรอบความคิดของคุณเองแล้วมันทำให้คุณไม่แตกต่างและกรอบนั้นคือ การพูดที่ดี คือการพูดแบบพิธีกร นี่คือกรอบความคิดที่ทำให้คนส่วนใหญ่ไม่แตกต่าง สมมุติวันนี้ เวลาคุณจะพูดคุณพูดกับเพื่อนคุณพูดยังไง ว้ายแกนี่นะฉันมีเรื่องจะมาเล่าให้ฟังเรื่องนี้อย่าให้เมานะอย่าให้เมามันไม่รู้จะพูดยังไงมันโอ้ย จะเมาให้ฟัง ลูกศิษย์ผมเป็นแบบนี้เยอะมากนะครับตอนเวลาคุยกับผมมาอย่างนี้เลยนะ โอ้โหตอนมาเรียนพูดหน้ากล้องกับผมใหม่นี่เควินพี่จะเล่าให้ฟังโอ้โหมันสุดยอดเลยเกิน น้องนี่เนี่ยพี่เล่าโอ้โหเล่ายาวไม่จบเลยผมบอกโอเคครับพี่ ออกหน้ากล้องนะ5 4 3 2สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอ้าว คนเดิมหายไปไหนวะคุณนึกออกปะคนเดิมหายไปไหน ประเด็นที่สำคัญที่สุดคือคุณพยายามพูดให้ตัวเองเป็นเหมือนพิธีกรแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพูด ด้วยธรรมชาติของคุณที่แท้จริงหมายความว่า คุณพูดเหมือนเวลาที่คุณพูดกับคนสนิทคุณพูดเหมือนเวลาที่คุณพูดกับเพื่อนคุณพูดเหมือนเวลาที่คุณเมาส์กับเพื่อน นั่นคือธรรมชาติของคุณและคุณจะแตกต่างจากคนอื่นโดยอัตโนมัติ คุณจะแตกต่างจากคนอื่นโดยอัตโนมัติเพียงแค่คุณพูดด้วยธรรมชาติที่คุณเป็นจริงๆ เรื่องนี้ผมก็ต้องแก้นะคุณเพราะว่าก่อนที่ผมจะมาพูดหน้ากล้องผมเคยเป็นพิธีกรมาก่อนนะครับประกวดพูดอะไรเงี้ยแล้วการประกวดพูดเนี่ยยิ่งโดยเฉพาะผมนะสไตล์ผมคือผมจะประกวดพูดอะไรก็ตามที่เป็นทางการมากๆนะครับ เป็นแบบพิธีกรงานโรงเรียนแบบนี้หรือว่าเป็นประกวดพูดสุนทรพจน์เพราะฉะนั้นเนี่ยภาษามันจะ คือมันจะทางการมันจะผิดสักคำไม่ได้คือคุณเข้าใจความหมายปะ แล้วผมยังต้องมาแก้ตัวเองเพราะนั่นคือกรอบที่ล้อมความคิดผมเอาไว้แล้วทำให้เวลาเราพูดหน้ากล้อง มันไม่เป็นตัวตนของเราจริงๆเพราะฉะนั้นคุณอย่าคิดว่าคุณจะต้องพูดแบบพิธีกรแล้วคุณจะพูดและแตกต่างบางคนถามว่าแล้วถ้าพี่เขียนโพสต์ล่ะ ใช่ไหมถ้าพี่เขียนโพสต์จะทำยังไงบางคนถ้าคุณไม่ออกกล้อง คุณเขียนโพสต์ เขียนเป็นข้อความแทนก็ได้ เวลาเขียน ก็อย่าเขียนแบบเป็นทางการ เหมือนกัน คุณมาเขียนในออนไลน์อย่าเขียนเป็นแบบทางการ เวลาที่คุณเขียนมาแบบทางการเนี่ยคือมันจะออกมาจาก คำที่คุณใช้เลย เช่นถ้าสมมติบางคน เขียนใช้คำว่า เพราะฉะนั้นนึกออกปะเพราะฉะนั้น ในการนี้คือคำพูดแบบนี้เพราะฉะนั้นในการนี้หรืออะไรต่างๆมันสะท้อนให้เห็นเลยว่าคุณกำลังพูดแบบ ไม่ใช่พูดสิคุณกำลังเขียนแบบ เป็นติดเป็นทางการ ซึ่งมันจะทำให้คุณเป็นบล็อกเดียวกันทั้งหมดเหมือนที่ผมวาดภาพไปให้ดู และวิธีการที่คุณจะทำให้ตัวเองแตกต่างได้คือ เขียนแบบ พิมพ์แชทอะ พิมพ์แชทคุยกับเพื่อนอะสไตล์การพิมพ์ของคุณเป็นยังไง ไม่มีใครหรอก เพราะฉะนั้น วันนี้กระผมจะไปรับประทานอาหารเย็นกับคุณได้ไหมครับยังมีใครพิมพ์แบบนี้มั้งวะ <laughs> ไม่มีถูกไหม คุณก็ไม่ได้พิมพ์แบบนี้ แต่คุณก็พิมพ์ไปกินข้าวกัน ไปไหม รีบด่วน ทนไม่ไหวด้วย <laughs> เข้าใจว่าคำพูดพวกนี้อ่ะไม่ใช่คำเขียนอ่ะผมต้องพูดให้ชัดคำเขียนแบบนี้ จะทำให้มันดึงความเป็นธรรมชาติคุณออกมา และประเด็นสำคัญคือ สมมติถ้าคุณเขียนโพสต์หนึ่งโพสต์แล้วคุณเขียนด้วยภาษาที่เป็นตัวตนของคุณเองซึ่งผมบอกวิธีการไปแล้วว่าทำยังไง ถ้าคุณเขียนด้วยภาษาที่เป็นตัวของคุณเอง คุณเชื่อไหมล่ะว่า สมมติคุณเขียนโพสต์ไปสัก10โพสต์20โพสต์ แล้วคนอ่านของคุณไปสักพักหนึ่ง ถึงวันหนึ่งที่คุณเอาโพสต์ไปให้คนอ่านโพสต์ของคุณรวมกับโพสต์ของคนอีกเป็น100อัน คนจะจำได้ว่าอันไหนคือโพสต์ของคุณและนี่คือจุดเริ่มต้นแรกสุดในการสร้างความแตกต่าง และทำให้คุณฉีกจากตลาดทั้งหมดที่เขาเคยทำมาเหมือนกับคุณมันเข้าถึงง่ายและผม บอกคุณเลยว่าคนที่เขาไม่เข้าใจเรื่องนี้สมมติถ้าเป็นนักพูดหรือนักเขียนที่เขาไม่เข้าใจเรื่องนี้ นั่นคือเหตุผลที่ทำไมเวลาที่เขาเริ่มต้นเข้ามาทำออนไลน์ เขาถึงไม่ปัง ไม่มีคนติดตามเพราะ เขากำลังใช้วิธีการแบบเก่า นะครับไม่ว่าจะเป็นการเขียนแบบเป็นทางการหรือวิธีการพูดแบบเป็นทางการ เขากำลังใช้วิธีการแบบเก่ากับโลกที่มันกำลังหมุนไปใหม่ และนั่นคือเหตุผลที่เขาไม่ work นั่นคือเหตุผลที่ทำไมผมบอกคุณได้เลยนะว่าตัวผม ประกวดพูดมาพอสมควรถูกไหมครับเป็นพิธีกรนักจัดรายการวิทยุจัดรายการวิทยุของโรงเรียนประกวดการเขียนมาเยอะมากคือผมก็คล่องทางการพูดการเขียนและผมบอกคุณได้เลยว่านั่นคือเหตุผลที่สำคัญที่สุดว่าทำไมคนธรรมดาที่บางทีไม่ต้องเรียนการพูดการเขียนเลยด้วยซ้ำอ่ะ เขาถึงเข้ามาทำออนไลน์แล้วปังกว่าคนที่เก่งการพูดเก่งการเขียนเพราะเขาใช้วิธีที่มันเข้าถึงได้ง่ายกว่า
ค่ะเมื่อวานเนี่ยก็มาเรียนแล้วก็รู้สึกว่าเราเห็นทิศทางที่มันชัดเจนมากขึ้นนะคะว่าจากเดิมเนี่ยเราอย่างเรื่องของวิธีการคิดคอนเทนต์เวลาเราจะต้องลงคลิปใช่ไหมคะเราก็เมื่อวานก็มีทางครูเควินนะคะก็มีการแนะนำว่าเราควรจะมีวิธีการในการคิดคอนเทนต์ยังไงแล้วมันออกมาแบบเยอะมากแล้วมันง่ายมาก
อืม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 
ทำให้เรารู้เลยว่าเออต่อไปเนี่ยถ้าเราทำคลิปเนี่ยเราต้องมีวิธีการคิดคอนเทนต์แบบนี้นะแล้วเราก็จะได้มีคอนเทนต์ลงแบบรัวๆได้
แล้วมันแตกต่างจากเดิมไหมครับที่เราเคยคิดมาว่าเอ้ยคอนเทนต์มันต้องเป็นแบบนี้หรืออะไรแบบนี้แล้วพอมาเจอ2วันที่ผ่านมา
ก็ ก็แตกต่างจากเดิมคือเหมือนจากเดิมเราก็รู้ประมาณนึงแล้วว่าเอาคอนเทนต์มันอาจจะมาจากอาจจะเป็นแหล่งข้อมูลที่เราไปหามาเป็นประสบการณ์ของเราหรือว่าเป็นคำถามต่างๆที่เราเจอจากคนอื่นนะคะแต่ว่าพอเรามาเมื่อวานเนี่ยที่ได้รับคำแนะนำเพิ่มเติมมันเหมือนเจาะลงไปอีกที่แทนที่เราจะได้คอนเทนต์แค่เรื่องเดียว
อ่า
อ่ะก็แตกออกไปได้หลายคอนเทนต์เลยจากเรื่องเรื่องเดียวเนี่ยค่ะ
อืม